อาเธอร์ศาสตราจารย์วิชาประวัติศาสตร์วัย เจ็ดสิบห้า ปีผู้ ซึ่งภรรยาได้เสียชีวิตไปเมื่อ ห้า ปีก่อนกำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวคนเดียว ไปยังคอตโวลด์อันงดงามด้วยรถไฟสายหรูจากลอนดอน การเดินทางครั้งนี้เป็นมากกว่าการพักผ่อน แต่เป็นโอกาสที่จะได้ทบทวนชีวิตและค้นหาความหมายใหม่ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเขาอาเธอร์เป็นชายร่างสูงผอมบางผมสีขาวที่ดูภูมิฐานมักสวมชุดสูทที่ตัดเย็บอย่างประณีต สะท้อนถึงบุคลิกที่สุภาพและมีความเป็นนักวิชาการเขาใช้เวลาส่วนใหญ่หลังเกษียณไปกับการอ่านหนังสือเขียนบันทึก และเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านทว่าลึกๆแล้วเขารู้สึกเหงา และโหยหาบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิต เอมิลี่อดีตนักเปียโนวัย หกสิบแปด ปีผู้ ซึ่งสามีได้จากไปเมื่อ สิบ ปีก่อนก็กำลังร่วมเดินทางไปกับขบวนรถไฟเดียวกันเธอเป็นผู้หญิงอังกฤษร่างเล็ก ทว่าสง่างามด้วยผมสีน้ำตาลเฮเซลนัทและดวงตาสีเขียวที่เปล่งประกายความมีชีวิตชีวาเธอเคยเดินทางไปทั่วโลก ในฐานะศิลปินเดี่ยวที่มีชื่อเสียงแต่หลังจากสามีของเธอเสียยอชีวิตเธอก็ปลีกตัวออกจากวงการและใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งเอมิลี่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อบอุ่นและมีจิตวิญญาณอิสระเธอรักเสียงดนตรีศิลปะและธรรมชาติ การเดินทางครั้งนี้เป็นโอกาสที่เธอจะได้สัมผัสกับความงดงามของคอตโวลด์และเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตอีกครั้ง ชะตาฟ้าลิขิตให้ทั้งสองได้มาพบกันอาเธอร์และเอมิลี่นั่งตรงข้ามกันในตู้รถไฟขบวนเดียวกันทิวทัศน์ชนบทอังกฤษอันเขียวขจีที่เคลื่อนผ่านหน้าต่างรถไฟเป็นฉากหลังที่งดงามสำหรับการเริ่มต้นบทสนทนาของทั้งงอสองอาเธอร์เริ่มต้นบทสนทนาด้วยความสุภาพตามแบบฉบับผู้ดีอังกฤษ สวัสดีครับผมอาเธอร์ ยินดีที่ได้รู้จักครับเอมิลี่หันมายิ้มตอบอย่างสดใสสวัสดีค่ะฉันเอมิลี่ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะเสียงหวานใสของเธอดึงดูดความสนใจของอาเธอร์ในทันทีพวกเขาเริ่มพูดคุยกันอย่างถูกคอแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตมุมมองและความฝันระหว่างกัน ระหว่างการเดินทางอาเธอร์และเอมิลี่พบว่าพวกเขามีหลายสิ่งที่ชอบคล้ายกันทั้งคู่ชื่นชอบดนตรีคลาสสิกวรรณกรรมและประวัติศาสตร์พวกเขาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มโปรด นักประพันธ์เพลงที่ชื่นชอบและสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่เคยไปเยือนเอมิลี่เล่าถึงประสบการณ์การเดินทางรอบโลก ในฐานะนักเปียโนให้ฟังด้วยแววตาเป็นประกาย อาเธอร์เองก็เล่าถึงความหลงใหลในประวัติศาสตร์อังกฤษและงานวิจัยที่เขาทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งสองต่างประทับใจในความรอบรู้และความคิดอันลึกซึ้งของกันและกันวิลเลียมเพื่อนสนิทและอดีตเพื่อนร่วมงานของอาเธอร์ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์วิชาประวัติศาสตร์ที่เกษียณแล้วเช่นกันก็ร่วมเดินทางไปด้วยวิลเลียมเป็นชายร่างท้วมอารมณ์ดีชอบปล่อยมุกตลกและหยอกล้อเพื่อนของเขาอยู่เสมอการปรากฏตัวของวิลเลียมช่วยเพิ่มสีสันและเสียงหัวเราะให้กับการเดินทางครั้งนี้เขาคอยสังเกตและสนับสนุนความสัมพันธ์ที่กำลังเบ่งบานระหว่างอาเธอร์และเอมิลี่อยู่ห่างๆดูสิอาเธอร์นายดูหนุ่มขึ้นเป็นสิบปีเลยนะตั้งแต่ได้คุยกับคุณเอมิลี่ วิลเลียมแซวเพื่อนรักอย่ามาพูดไร้สาระน่าวิลเลียมอาเธอร์ตอบกลับพร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำเมื่อขบวนรถไฟเคลื่อนเข้าสู่เขตขอดทัศนียภาพก็ยิ่งงดงามยิ่งขึ้นเนินเขาสีเขียวขจีทุ่งดอกลาเวนเดอร์สีม่วงสดใสและหมู่บ้านหินเก่าแก่ที่ดูราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยายปรากฏให้เห็นอยู่เบื้องหน้าอาเธอร์และเอมิลี่ต่างตกตะลึงในความงามของทิวทัศน์ที่เห็นพวกเขารู้สึกเหมือนได้หลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่ง โลกที่ความวุ่นวายและเสียงอึกทึกของเมืองใหญ่ได้ถูกแทนที่ด้วยความสงบและความงาม ตามธรรมชาติ ทั้งสองใช้เวลาร่วมกันเดินเล่นไปตามถนนหินแคบๆของหมู่บ้านแวะร้านน้ำชาเล็กๆ เพื่อจิบชาและชิมสโคนแบบอังกฤษแท้ๆ ในยามบ่ายคล้อยทั้งสองได้แวะชมปราสาทเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาอาเธอร์ ในฐานะศาสตราจารย์ด้านประสาวัตได้เล่าถึงประวัติอันยาวนานและน่าทึ่งของปราสาทแห่งนี้ ให้เอมิลี่ฟัง เธอตั้งใจฟังทุกคำพูดของเขาด้วยความสนใจดวงตาของเธอเป็นประกายเมื่อได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อาเธอร์รู้สึกประทับใจในความกระตือรือร้นและความฉลาดเฉลียวของเอมิลี่เขาพบว่าตัวเองหลงใหลในเสน่ห์และความอบอุ่นของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อตกเย็นทั้งสามก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักโรงแรมแห่งนี้เป็นคฤหาสน์เก่าแก่ ที่ได้รับการบูรณะอย่างงดงามภายในตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์โบราณภาพวาดคลาสสิกและพรมเปอร์เซียผืนหนา อาเธอร์และเอมิลี่แยกย้ายกันไปพักผ่อนที่ห้องของตนเองแต่ก่อน จะจากกันอาเธอร์ได้เอ่ยชวนเอมิลี่ไปดื่มชายามบ่ายด้วยกันในวันพรุ่งนี้ ผมหวังว่าคุณจะให้เกียรติมาร่วมดื่มชาและสนทนากับผมในบ่ายวันพรุ่งนี้นะครับคุณเอมิลี่ อาเธอร์พูดด้วยน้ำเสียงสุภาพด้วยความยินดีค่ะคุณอาเธอร์เอมิลี่ตอบพร้อมรอยยิ้มหวาน ในค่ำคืนนั้นระหว่างที่อาเธอร์กำลังจะเข้านอนเขาก็อดคิดถึงเอมิลี่ไม่ได้ ใบหน้าอันงดงามและรอยยิ้มที่สดใสของเธอยังคงติดอยู่ในความทรงจำของเขาอาเธอร์รู้สึกถึงความตื่นเต้นและความสุขที่ไม่ได้สัมผัสมานานหลายปีเขารู้สึกขอบคุณที่โชคชะตาได้นำพาให้เขามาพบกับเอมิลี่การได้ใช้เวลาร่วมมอกับเธอทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาและกระปรี้กระเปร่าอีกครั้ง เช้าวันต่อมาอาเธอร์และเอมิลี่ได้พบกันที่ห้องโถงของโรงแรมทั้งสองทักทายกันด้วยรอยยิ้มที่สดใส พวกเขาเดินเล่นไปยังสวนสวยที่อยู่ด้านหลังโรงแรมที่นั่นมีโต๊ะน้ำชาเล็กๆตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่มวลดอกไม้หลากสีสันบรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกกุหลาบและเสียงนกร้องเจ้แจ้วทั้งสองนั่งลง และเริ่มต้นบทสนทนาที่ออกรสออกชาติพวกเขาคุยกันเรื่องราวต่างๆมากมายตั้งแต่เรื่องปรัชญาศิลปะไปจนถึงเรื่องราวตลกขบขันในชีวิตประจำวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยที่ทั้งสองไม่ทันรู้ตัว ระหว่างที่ทั้งสองกำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศอันรื่นรมย์เอมิลี่ก็สังเกตเห็นเปียโนหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ในห้องนั่งเล่นนอของโรงแรมเธอจึงเอ่ยถามบริกรว่าเธอขอลองเล่นเปียโนได้หรือไม่บริกรตอบรับด้วยความยินดีเอมิลี่เดินตรงไปยังเปียโนและเริ่มบรรเลงเพลง Clair de Lune ของ เดบิวซีอย่างพลิ้วไหวท่วงทำนองอันไพเราะและอ่อนหวานดังก้องไปทั่วบริเวณ อาเธอร์และวิลเลียมนั่งฟังด้วยความดื่มด่ำในมนต์เสน่ห์แห่งเสียงดนตรีเมื่อเสียงเพลงจบลงทั้งสองก็ปรบมือให้กับเอมิลี่อาเธอร์รู้สึกทึ่งในความสามารถทางดนตรีของเธอเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักเปียโนที่มีพรสวรรค์คุณเล่นเปียโนได้ไพเราะมากครับคุณเอมิลี่ อาเธอร์เอ่ยชมจากใจจริงขอบคุณค่ะฉันไม่ได้เล่นเปียโนต่อหน้าคนอื่นมานานแล้วเอมิลี่ตอบด้วยใบหน้าแดงระเรื่อ ถ้าอย่างนั้นถือเป็นเกียรติของผมมากเลยครับที่ได้ฟังคุณเล่นในวันนี้ อาเธอร์กล่าว หลังจากนั้นทั้งสามก็ใช้เวลาร่วมกันอีกหลายชั่วโมงพวกเขาเดินเล่นในสวนพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆและหัวเราะอย่างร่าเริงอาเธอร์รู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งเขารู้สึกมีความสุขและผ่อนคลายเมื่ออยู่กับเอมิลี่เธอเป็นผู้หญิงที่พิเศษและมีเสน่ห์เขาชื่นชมในความฉลาดความอ่อนโยนและอารมณ์ขันของเธอ เอมิลี่เองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอประทับใจในความสุภาพความรอบรู้และความอบอุ่นของอาเธอร์เธอรู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่กับเขา ในวันต่อมาอาเธอร์เอมิลี่และวิลเลียมได้ไปเยี่ยมชมหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ใกล้เคียงหมู่บ้านแห่งนี้มีบรรยากาศที่เงียบสงบ และงดงามบ้านเรือนส่วนใหญ่สร้างจากหินสีเหลืองทองมีถนนแคบๆที่ปูด้วยหินและมีร้านค้าเล็กๆที่ขายสินค้าพื้นเมือง ทั้งสามเดินเล่นไปตามถนนสายหลักแวะชมร้านหนังสือร้านขายของที่ระลึก และร้านน้ำชาพวกเขาซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆและถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกระหว่างทางกลับโรงแรมอาเธอร์และเอมิลี่เดินรั้งท้ายวิลเลียมทั้งสองพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติพวกเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือที่กำลังอ่านภาพยนตร์ที่ชื่นชอบและความฝันในอนาคต อาเธอร์เล่าให้เอมิลี่ฟังถึงความฝันของเขาที่จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของคอตโวนสักเล่มเอมิลี่สนับสนุนความคิดของเขาอย่างเต็มที่ฉันเชื่อว่าคุณต้องทำมันได้ดีแน่ๆค่ะคุณอาเธอร์เธอกล่าวขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับคุณเอมิลี่ ผมหวังว่าจะมีโอกาสได้เขียนมันจริงๆสักวันหนึ่ง อาเธอร์ตอบขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเคียงข้างกันบรรยากาศรอบตัวก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ลมพัดแรงขึ้นและฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาอาเธอร์และเอมิลี่รีบวิ่งไปหลบฝนใต้ชายคาของร้านค้าแห่งหนึ่ง ทั้งสองยืนเบียดกันเล็กน้อยเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างจำกัด บรรยากาศที่ใกล้ชิดทำให้ทั้งสองรู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่ก็แฝงไปด้วยความอบอุ่นและความตื่นเต้น อาเธอร์และเอมิลี่หันมาสบตากันโดยบังเอิญแววตาของทั้งสองประสานกันนิ่งงันราวกับเวลาหยุดหมุน อาเธอร์เห็นประกายความอ่อนโยนและความปรารถนาในดวงตาของเอมิลี่หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเมื่อรับรู้ถึงความรู้สึกที่เอ่อล้นอยู่ในใจของเธอเอมิลี่เองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความจริงใจของอาเธอร์เธอรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้เขา โดยไม่ทันรู้ตัวมือของอาเธอร์เอื้อมไปสัมผัสมือของเอมิลี่อย่างแผ่วเบานิ้วของทั้งสองเกี่ยวพันกันอย่างนุ่มนวล ความอบอุ่นจากมือของอาเธอร์แผ่ซ่านไปทั่วร่างของเอมิลี่เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอาเธอร์ค่อยๆโน้มตัวลงไปใกล้เอมิลี่มากขึ้นริมฝีปากของทั้งสองสัมผัสกันอย่างแผ่วเบาราวกับปีกผีเสื้อ จูบนั้นช่างแสนหวานและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดแน่นมันเป็นจูบที่แสดงออกถึงความรักความปรารถนาและความห่วงใยที่ทั้งสองมีให้กันอาเธอร์และเอมิลี่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน มีเพียงแค่เขาสองคนเท่านั้นที่ยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายเมื่อทั้งสองถอนริมฝีปากออกจากกันอาเธอร์และเอมิลี่ก็สบตากันอีกครั้งแววตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจพวกเขารู้ดีว่าได้ค้นพบสิ่งพิเศษที่มีค่าเกินกว่าจะปล่อยให้หลุดลอยไปเอมิลี่ผมรู้ว่านี่อาจจะเร็วเกินไป แต่ผมคิดว่าผมตกหลุมรักคุณคู่ อาเธอร์สารภาพด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ ฉันก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ อาเธอร์ เอมิลี่ตอบพร้อมรอยยิ้ม ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะมีความสุขได้ขนาดนี้อีกแล้ว นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาความสัมพันธ์ของอาเธอร์และเอมิลี่ก็ยิ่งลึกซึ้งยิ่งขึ้น พวกเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขที่สุด ทั้งสองเดินเล่นท่ามกลางทุ่งดอกลาวเนลสีม่วงสดพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ และแบ่งปันเสียงหัวเราะ ในค่ำคืนสุดท้ายของการเดินทางโรงแรมได้จัดงานเลี้ยงอำลาให้กับแขกผู้เข้าพัก อาเธอร์ และเอมิลี่แต่งตัวอย่างสวยงามทั้งสองเดินควงแขนกันเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงที่ตกแต่งอย่างหรูหราท่ามกลางเสียงเพลงบรรเลงอันไพเราะ และแสงไฟระยิบระยับ ระหว่างงานเลี้ยงอาเธอร์ได้ขอเอมิลี่เต้นรำทั้งสองโอบกอดกัน และเคลื่อนไหวไปตามจังหวะเพลงอย่างสง่างามพวกเขารู้สึกเหมือนได้ล่องลอยอยู่ในความฝัน ท่ามกลางเสียงเพลงและแสงไฟอันงดงามอาเธอร์กระซิบที่ข้างหูของเอมิลี่ว่า ผมมีความสุขเหลือเกินที่ได้พบคุณ ฉันก็เช่นกันค่ะอาเธอร์ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบกับความรักอีกครั้งในวัยนี้ เอมิลี่ตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน อายุเป็นเพียงตัวเลขเอมิลี่ สิ่งสำคัญคือความรู้สึกที่เรามีให้กันต่างหาก อาเธอร์กล่าว คุณพูดถูกค่ะฉันรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นสาวอีกครั้งเมื่ออยู่กับคุณ เอมิลี่พูดพร้อมรอยยิ้ม เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากกันทั้งสองต่างรู้สึกใจหายพวกเขาแลกเปลี่ยนที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์กันสัญญากันว่าจะติดต่อกันและหาโอกาสมาพบกันอีกในเร็ววัน ผมจะคิดถึงคุณมากเอมิลี่ อาเธอร์พูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ ฉันก็จะคิดถึงคุณเช่นกันค่ะอาเธอร์ เอมิลี่ตอบ หลังจากกลับถึงลอนดอนอาเธอร์และเอมิลี่ก็ยังคงติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอพวกเขาโทรศัพท์คุยกันทุกวันแลกเปลี่ยนข้อความและอีเมลกันตลอดเวลา ทั้งสองเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันให้กันฟังแบ่งปันความสุขและความทุกข์ร่วมกัน หลายสัปดาห์ผ่านไปความผูกพันของอาเธอร์และเอมิลี่ก็ยิ่งแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นพวกเขานัดพบกันทานอาหารเย็นด้วยกันไปดูหนังฟังเพลงและเดินเล่นในสวนสาธารณะทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยกันทั้งสองต่างรู้สึกมีความสุขและเติมเต็มซึ่งกันและกัน อยู่มาวันหนึ่งอาเธอร์ได้ชวนเอมิลี่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ที่เขาเคยทำงานอยู่เอมิลี่ตอบตกลงด้วยความยินดีทั้งสองใช้เวลาหลายชั่วโมงเดินชมวัตถุโบราณและนิทรรศการต่างๆอาเธอร์คอยอธิบายและเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้เอมิลี่ฟังอย่างละเอียดเธอตั้งใจฟังเขาทุกก่อคำพูดและถามคำถามมากมายด้วยความสนใจ หลังจากนั้นอาเธอร์ได้พาเอมิลี่ไปที่ร้านหนังสือเก่าแก่แห่งหนึ่งที่เขาชอบไปเป็นประจำ ร้านหนังสือแห่งนี้มีบรรยากาศที่อบอุ่นและเงียบสงบภายในร้านเต็มไปด้วยหนังสือมากมายทั้งเก่าและใหม่อาเธอร์พาเอมิลี่เดินดูหนังสือต่างๆและแนะนำหนังสือที่เขารักให้เธอรู้จัก ขณะที่ทั้งสองกำลังเลือกอดูหนังสืออยู่นั้น อาเธอร์ก็เหลือบไปเห็นหนังสือบทกวีเล่มหนึ่งที่เขาเคยอ่านเมื่อสมัย ยังหนุ่มเขาหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาและเปิดอ่านบทกวีที่เขาชื่นชอบ ให้เอมิลี่ฟัง เสียงทุ้มต่ำที่เอื้อนเอ่ยถ้อยคำอันไพเราะของบทกวีทำให้เอมิลี่รู้สึกซาบซึ้งใจ คุณอ่านบทกวีได้ไพเราะมากค่ะอาเธอร์ เอมิลี่เอ่ยชม ขอบคุณครับ ผมเองก็ชอบอ่านบทกวีเหมือนกัน มันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข อาเธอร์ตอบ ฉันก็ชอบฟังคุณอ่านนะคะ เสียงของคุณช่างอบอุ่นและมีเสน่ห์เหลือเกิน เอมิลี่กล่าว พร้อมรอยยิ้ม หลังจากออกจากร้านหนังสือทั้งสองก็พากันไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้ๆ สวนสาธารณะแห่งนี้เป็นสถานที่ที่อาเธอร์ชอบมาเดินเล่นเพื่อผ่อนคลาย และคิดอะไรเงียบๆคนเดียวเขามักจะมานั่งอ่านหนังสือบนม้านั่งตัวโปรดใต้ต้นโอ๊กกอใหญ่ ที่นี่เป็นสถานที่ที่สวยงามและเงียบสงบมากเลยนะคะ เอมิลี่พูดขึ้นเมื่อทั้งสองเดินมาถึง ใช่ครับผมชอบมาที่นี่เป็นประจำ มันทำให้ผมรู้สึกสบายใจและมีสมาธิ อาเธอร์ตอบ ฉันก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ ฉันชอบบรรยากาศของที่นี่ มันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข เอมิลี่กล่าว ทั้งสองนั่งลงบนม้านั่งตัวเดียวกันใต้ร่มเงาของต้นโอ๊กกอใหญ่ อาเธอร์และเอมิลี่พูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆมากมาย พวกเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับชีวิตความรักและความฝันในอนาคต อาเธอร์เล่าให้เอมิลี่ฟังถึงความฝันของเขาที่จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอังกฤษให้จบสักเล่ม ผมอยากจะเขียนหนังสือเล่มนี้มานานแล้ว แต่ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำมันอย่างจริงจังสักที อาเธอร์กล่าว ฉันเชื่อว่าคุณต้องทำมันได้สำเร็จแน่ๆค่ะ เอมิลี่ให้กำลังใจ ขอบคุณครับเอมิลี่ ผมหวังว่าผมจะทำมันได้จริงๆ อาเธอร์ตอบพร้อมรอยยิ้ม ถ้าคุณต้องการกำลังใจ หรือแรงบันดาลใจคุณก็โทรหาฉันได้เสมอนะคะ เอมิลี่กล่าว ขอบคุณมากครับ ผมจะจำคำพูดของคุณไว้ อาเธอร์ตอบทั้งสองยิ้มให้กันและกัน ขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้น จู่ๆอาเธอร์ก็รู้สึกถึงความกล้าหาญที่พลุ่งพล่านขึ้นมาในใจเขาตัดสินใจที่จะสารภาพความในใจทั้งหมดที่เขามีต่อเอมิลี่ให้เธอได้รับรู้ เอมิลี่ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกคุณ อาเธอร์พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เรื่องอะไรหรือคะอาเธอร์ เอมิลี่ถาม ด้วยความสงสัย ผมรู้ว่านี่อาจจะฟังดูเร็วเกินไป แต่ผมคิดว่าผมได้ตกหลุมรักคุณเข้าแล้วจริงๆ อาเธอร์สารภาพ ผมรักคุณเอมิลี่ผมรักทุกอย่างที่เป็นคุณผมรักในความฉลาดความอ่อนโยนความมีเสน่ห์และอารมณ์ขันของคุณผมรักการได้ใช้เวลาร่วมกับคุณได้พูดคุยกับคุณได้หัวเราะกับคุณและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคุณ อาเธอร์กล่าวต่อ เอมิลี่รู้สึกตื้นตันใจกับคำสารภาพของอาเธอร์น้ำตาแห่งความสุขเอ่อล้นออกมาจากดวงตาของเธอเธอไม่คิดว่าเธอจะได้ยินคำพูดเหล่านี้จากผู้ชายคนไหนอีกแล้วในชีวิตนี้ ฉันก็รักคุณเช่นกันค่ะอาเธอร์เอมิลี่ตอบทั้งน้ำตาฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะมีความสุขได้มากขนาดนี้อีกแล้วในชีวิตนี้ฉันรักคุณรักในความสุภาพความอบอุ่นความรอบรู้และความจริงใจของคุณฉันรักการได้อยู่เคียงข้างคุณได้สัมผัสไออุ่นจากคุณและได้รับรู้ถึงความรักของคุณ อาเธอร์และเอมิลี่ยิ้มให้กันและกันทั้งสองโผเข้ากอดกันอย่างแนบแน่นพวกเขารู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้ทั้งสองได้มาพบกันและรักกัน แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงบั้นปลายของชีวิตก็ตาม ผมสัญญาว่าผมจะรักและดูแลคุณตลอดไปเอมิลี่ อาเธอร์ให้คำมั่น ฉันก็จะรักและดูแลคุณตลอดไปเช่นกันค่ะอาเธอร์ เอมิลี่ตอบทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่มท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบและร่มรื่นของสวนสาธารณะ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาเธอร์และเอมิลี่ก็กลายเป็นคู่รักที่คอยเคียงข้างกันเสมอพวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ช่วยเหลือและดูแลกันและกันเป็นอย่างดีทั้งสองต่างเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของกันและกัน อาเธอร์มีกำลังใจในการเขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอังกฤษจนสำเร็จเอมิลี่คอยให้คำปรึกษาและสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่เธอมักจะอ่านต้นฉบับที่เขาเขียนและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เอมิลี่เองก็กลับมาเล่นเปียโนอีกครั้งอาเธอร์มักจะนั่งฟังเธอเล่นเปียโนด้วยความสุข เขาชื่นชมในพรสวรรค์และความสามารถทางดนตรีของเธอเป็นอย่างมากบางครั้งเอมิลี่ก็สอนอาเธอร์เล่นเปียโนทั้งสองใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งสองยังคงติดต่อกับวิลเลียมอย่างสม่ำเสมอวิลเลียมดีใจที่เห็นเพื่อนรักของเขามีความสุขอีกครั้งเขามักจะแวะมาเยี่ยมเยียนอาเธอร์และเอมิลี่ที่บ้านทั้งสามพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆและหัวเราะอย่างสนุกสนาน วันเวลาผ่านไปความรักของอาเธอร์และเอมิลี่ยิ่งเบ่งบานและมั่นคงยิ่งขึ้น พวกเขาตัดสินใจแต่งงานกันแม้ว่าทั้งสองจะอายุมากแล้วแต่พวกเขาก็ยังอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเป็นทางการ งานแต่งงานของอาเธอร์และเอมิลี่เป็นงานเล็กๆที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้น ที่ได้รับเชิญทั้งสองแลกคำสาบานต่อหน้าสักขีพยานด้วยความรักและความจริงใจ ผมอาเธอร์ขอรับคุณเอมิลี่เป็นภรรยาของผมผมสัญญาว่าจะรักและดูแลคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในยามเจ็บป่วยและแข็งแรง ผมจะซื่อสัตย์ต่อคุณและอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป อาเธอร์กล่าวคำสาบานฉันเอมิลี่ขอรับคุณอาเธอร์เป็นสามีของฉันฉันสัญญาว่าจะรักและดูแลคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในยามเจ็บป่วยและแข็งแรง ฉันจะซื่อสัตย์ต่อคุณและอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปเอมิลี่กล่าวคำสาบาน ทั้งสองสวมแหวนแต่งงานให้กันและกันแหวนของทั้งสองเป็นแหวนทองคำขาวเรียบๆที่สลักชื่อของกันและกันไว้ด้านในอาเธอร์และเอมิลี่จูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางเสียงปรบมือและคำอวยพรจากแขกผู้มีเกียรติ หลังจากแต่งงานทั้งสองก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านของอาเธอร์ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขช่วยกันดูแลบ้านทำสวนและทำอาหารพวกเขามักจะชวนกันไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะในตอนเย็น อาเธอร์และเอมิลี่ชอบอ่านหนังสือด้วยกันพวกเขามักจะนั่งอ่านหนังสือบนโซฟาตัวเดียวกันในห้องนั่งเล่นอาเธอร์จะอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เล่มโปรดของเขาส่วนเอมิลี่จะอ่านนวนิยายหรือบทกวี บางครั้งทั้งสองงอก็จะเล่นเกมกระดานหรือดูภาพยนตร์ด้วยกันพวกเขาชอบใช้เวลาร่วมกันและทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันอาเธอร์และเอมิลี่รู้สึกโชคดีที่ได้มาพบกันและรักกัน ทั้งสองต่างขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขามีความสุขในช่วงบั้นปลายของชีวิตหลายปีผ่านไปอาเธอร์และเอมิลี่ก็ยังคงรักและดูแลกันและกันเป็นอย่างดีพวกเขาผ่านทั้งช่วงเวลาที่ดีและร้ายมาด้วยกันแต่ความรักของทั้งสองก็ยังคงมั่นคงและแข็งแกร่งอยู่มาวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งคุยกันอยู่ในสวนหลังบ้านเอมิลี่ก็พูดขึ้นว่าอาเธอร์ฉันมีความสุขเหลือเกินที่ได้พบคุณ คุณทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายและเติมเต็ม ผมก็มีความสุขเช่นกันเอมิลี่คุณคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของผม อาเธอร์ตอบทั้งสองยิ้มให้กันและกันนอนด้วยความรักในบ่ายวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่นเอมิลี่ก็เดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับถาดน้ำชาและขนม ฉันชงชามาให้ค่ะ เอมิลี่พูดพร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณครับที่รัก อาเธอร์ตอบเขาวางหนังสือลงและรับถ้วยชามาจากเอมิลี่ทั้งสองนั่งดื่มชาและพูดคุยกันอย่างมีความสุข คุณจำได้ไหมว่า เราพบกันครั้งแรกที่ไหน เอมิลี่ถามขึ้น แน่นอน ผมจำได้เราพบกันบนรถไฟที่กำลังมุ่งหน้าไปยังคอตโวน อาเธอร์ตอบ ตอนนั้นฉันไม่เคยคิดเลยว่าการเดินทางครั้งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล เอมิลี่กล่าว ผมก็เช่นกัน ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบกับความรักอีกครั้งในวัยนี้ อาเธอร์ตอบ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกวันที่เราได้อยู่ด้วยกัน เอมิลี่พูด ผมก็รู้สึกขอบคุณเช่นกันเอมิลี่คุณคือผู้หญิงที่วิเศษที่สุดที่ผมเคยรู้จัก อาเธอร์กล่าว ทั้งสองยิ้มให้กันและกันด้วยความรักพวกเขากุมมือกันและกันไว้แน่นราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไป ฉันรักคุณอาเธอร์ เอมิลี่พูด ผมก็รักคุณเอมิลี่ อาเธอร์ตอบทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่ม เป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและความผูกพัน อาเธอร์และเอมิลี่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตทั้งสองจากไปอย่างสงบ โดยมีคนที่พวกเขารักอยู่เคียงข้างความรักของอาเธอร์และเอมิลี่เป็นรักแท้ที่ยั่งยืนและมั่นคง เรื่องราวความรักของอาเธอร์และเอมิลี่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่หรือผ่านอะไรมาในชีวิต ความรักที่แท้จริงสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ ความรักของอาเธอร์และเอมิลี่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย มันทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในพลังแห่งความรัก และกล้าที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ แม้ว่าพวกเขาจะเคยยอผิดหวัง หรือสูญเสียมาก่อนก็ตาม เรื่องราวของอาเธอร์และเอมิลี่จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไปมันเป็นเรื่องราวของความรักที่งดงามบริสุทธิ์และยั่งยืน มันเป็นเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นในช่วงบั้นปลายของชีวิตแต่กลับเบ่งบานและสวยงามไม่แพ้ความรักของหนุ่มสาว ความรักของอาเธอร์และเอมิลี่เป็นเหมือนบทกวีที่ไพเราะเป็นเหมือนบทเพลงที่งดงาม และเป็นเหมือนภาพวาดที่ล้ำค่ามันเป็นความรักที่ทุกคนใฝ่ฝันถึง อาเธอร์และเอมิลี่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีขอบเขต ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีคำว่าสายเกินไป หลายปีหลังจากที่อาเธอร์และเอมิลี่เสียชีวิต เรื่องราวความรักของพวกเขาก็ยังคงเป็นที่เล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆ ในคอตวอนที่ทั้งสองเคยใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงบั้นปลายบ้านที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี และกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวความรักอันงดงามของทั้งสอง ภายในบ้านยังคงมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่อาเธอร์และเอมิลี่เคยใช้ร่วมกัน รูปถ่ายของทั้งสองที่ถ่ายด้วยกันในสถานที่ต่างๆ ถูกประดับไว้บนผนังบ้านอย่างสวยงามเปียโนที่เอมิลี่เคยใช้บรรเลงบทเพลงอันไพเราะยังคงตั้งอยู่ที่เดิมในห้องนั่งเล่น ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างแวะเวียนมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เพื่อสัมผัสถึงเรื่ององค์ราวความรักอันแสนอบอุ่น และโรแมนติกของอาเธอร์และเอมิลี่เรื่องราวของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ยังคงตามหารักแท้ วันหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าลิลลี่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เธอเป็นนักเขียนนวนิยายรักที่กำลังตามหาแรงบันดาลใจสำหรับนวนิยายเรื่องใหม่ของเธอลิลลี่เดินชมรอบๆบ้านด้วยความสนใจเธออ่านจดหมายและบันทึกต่างๆที่อาเธอร์และเอมิลี่เขียนถึงกันลิลลี่รู้สึกประทับใจในความรักอันลึกซึ้งและยั่งยืนของทั้งสอง เธอรู้สึกราวกับว่าได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตและได้สัมผัสกับเรื่องราวความรักของพวกเขาด้วยตัวเอง ขณะที่ลิลลี่กำลังยืนมองรูปถ่ายของอาเธอร์และเอมิลี่ที่ถ่ายด้วยกันในสวนเธอก็รู้สึกได้ถึงพลังแห่งความรักที่แผ่ซ่านออกมาจากรูปภาพทันใดนั้นลิลลี่ก็รู้สึกถึงแรงบันดาลใจที่พลุ่งพล่านขึ้นมาในใจเธอหยิบสมุดบันทึกและปากกาขึ้นมาและเริ่มเขียนโครงร่างนวนิยายเรื่องใหม่ของเธอทันที นวนิยายเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวความรักของอาเธอร์และเอมิลี่ลิลลี่ใช้เวลาหลายเดือนในการเขียนนวนิยายเรื่องนี้เธอค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของคอตโวลและศึกษาเรื่องราวความรักของอาเธอร์และเอมิลี่อย่างละเอียด ในที่สุดนวนิยายของลิลลี่ก็เขียนเสร็จสมบูรณ์เธอตั้งชื่อนวนิยายเรื่องนี้ว่ารักแท้ที่ปลายทาง นวนิยายเรื่องรักแท้ที่ปลายทางของลิลลี่ได้รับการตีพิมพ์และกลายเป็นหนังสือขายดีในทันทีผู้คนมากมายต่างชื่นชอบ และประทับใจกับเรื่องราวความรักอันงดงามและอบอุ่นหัวใจในนวนิยายเรื่องนี้นวนิยายของลิลลี่ได้รับรางวัลมากมายและถูกนำไปแปลเป็นภาษาต่างๆหลายภาษา เรื่องราวความรักของอาเธอร์และเอมิลี่ยังคงเป็นที่จดจำและเล่าขานกันต่อไปอีกหลายชั่วอายุคน มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ความรักของอาเธอร์และเอมิลี่เป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องประกายให้กับผู้คนทั่วโลก มันทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในพลังแห่งความรักและกล้าที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่แม้ว่าพวกเขาจะเคยผิดหวังหรือสูญเสียมาก่อนก็ตามเรื่องราวของอาเธอร์และเอมิลี่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย มันเป็นเรื่องราวของความรักที่งดงามบริสุทธิ์และยั่งยืนมันเป็นเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นในช่วงบั้นปลายของชีวิตแต่กลับเบ่งบานและสวยงามไม่แพ้ความรักของหนุ่มสาวความรักของอาเธอร์และเอมิลี่เป็นเหมือนบทกวีที่ไพเราะเป็นเหมือนบทเพลงที่งดงามและเป็นเหมือนภาพวาดที่ล้ำค่ามันเป็นความรักที่ทุกคนใฝ่ฝันถึงและเป็นความรักที่จะคงอยู่ตลอดไป